ในทุกเส้นด้ายมีเรื่องราวของชีวิตและความเพียร และในทุกเศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บอาจซ่อนคุณค่าที่มากกว่าที่ตาเห็น ที่ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านโศกนาค ที่เคยใช้เวลาว่างจากการทำนา มารวมพลังสร้างสรรค์ผลงานผ้าทอพื้นเมือง วันนี้พวกเขาได้ต่อยอดภูมิปัญญาเดิม สู่ผลิตภัณฑ์เล็กๆที่มีคุณค่า พวงกุญแจจากเศษผ้าที่ไม่เพียงสวยงาม แต่ยังสะท้อนแนวคิดแห่งการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และสร้างรายได้เสริมให้คนในชุมชน คุณคำปุ่น ครองไทยสงฆ์หัวหน้ากลุ่ม ได้บอกเล่าให้ทราบว่า จากเศษผ้าที่เหลือ เศษชิ้นเล็กๆ แต่ยังสามารถที่จะใช้ประโยชน์และสร้างมูลค่าเพิ่มได้
ตอนแรกพอชก็แนะนำก็คิดว่าถ้าเรามาใส่กระเป๋ามันคงจะดีค่ะ ก็เลยเริ่มคิดไปแบบนั้นแบบนี้ดอกไม้ไปเรื่อยๆนะคะ ผลตอบรับก็ดีค่ะ ก็เรามีเศษผ้าเยอะ เศษผ้าที่เราจากเสื้อผ้านะคะ ตัดผ้าถุงผ้าอะไร เป็นลายอัตลักษณ์คูเมืองด้วยค่ะตอนนั้น ก็เลยลองมาทำดูก็ไปเรียนกับป้าพรด้วยค่ะ เรียนแล้วก็ทำแยกแยะ ลายโน้นลายนี้ค่ะ มันก็เราก็มาใส่กระเป๋าค่ะ ลูกค้าก็ตอบรับดี เราก็สามารถเพิ่มมูลค่า
แนวคิดเล็กๆของคนในชุมชน ได้รับแรงสนับสนุนจากภาครัฐ โดยเฉพาะสำนักงานพัฒนาชุมชน ซึ่งมองเห็นโอกาสในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสิ่งที่หลายคนมองข้าม นางสาวพิมสุจีจันทวิชัย พัฒนากรประจำตำบลหินเหล็กไฟได้เล่าว่า กลุ่มชาวบ้านหินเหล็กไฟ มีพื้นฐานการทอผ้าอยู่แล้ว จึงส่งเสริมให้ต่อยอดเศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บ มาทำเป็นพวงกุญแจและของตกแต่งเล็กๆเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตะกร้าพลาสติกที่กลุ่มผลิตอยู่เดิม และเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และสร้างรายได้เสริมให้ชุมชน
เริ่มต้นจากกลุ่มเขาทอผ้าอยู่แล้ว ทอผ้าตัดชุด ตัดผ้าถุง เศษผ้าที่เหลือ เรามองเห็นว่าถ้าทิ้งไปมันก็คงจะเป็นขยะ แล้วก็เป็นมลภาวะ พัฒนาชุมชนก็เลยลงไปส่งเสริม พัฒนาการท่านบอกว่าจะจะทำยังไงดีให้มันจัดตั้งกลุ่มกลุ่มขึ้นมาอีก ต่อยอด ท่านลงไปดูท่านเห็นเป็นตะกร้าโล่งๆนะคะ ตอนแรกค่ะ เป็นตะกร้าโล่งๆ ก็เลยมีงบสนับสนุนของกรมการพัฒนาชุมชนลงมาให้จัดตั้งเขาเรียกว่ากลุ่มสัมมาชีพชุมชน ก็เลยต่อยอดจากเศษผ้าที่เหลือทิ้งทำยังไงให้มันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ซึ่งประจวบเหมาะกับอของแม่พรค่ะ กลุ่มสตรีถาวรผ้าไทยเขาเขาตั้งต้นอยู่แล้วค่ะ ท่านทำเป็นอยู่แล้วของของแม่พร ก็เลยให้มาต่อยอดกับกลุ่มตะกร้าสานพลาสติก ให้มีอะไรมีอ c เซสซอรี่อะไรอะไรตะกร้าหน่อยให้มันดูน่าสนใจ ซึ่งก็
พวงกุญแจจากเศษผ้าไม่เพียงช่วยลดขยะและมลภาวะ แต่ยังสร้างคุณค่าใหม่ให้กับงานหัตถกรรมพื้นบ้าน สะท้อนให้เห็นพลังของชุมชนที่ไม่หยุดคิด ไม่หยุดพัฒนา ใช้เศษวัสดุเล็กๆ เป็นจุดเริ่มของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน